สรุปข่าวเช้าของเราในวันนี้เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมครับปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ ศูนย์ ขออภัยครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นั้นปิดลบมากที่สุดเลยเมื่อคืนนี้ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารเนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่า เงินเฟ้ออาจจะปรับตัวสูงขึ้นและก็จะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐนั้นต้องชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในช่วงแรกนั้นนะครับดัชนีดาวโจนส์เคลื่อนไหวในแดนบวกก่อนที่จะปิดตลาดปรับตัวลงหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงานหรือว่า เจ โอ แอล ที เอส พบว่าตัวเลขการเปิดรับสมัครงานซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้น สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งสู่ระดับ แปดจุดศูนย์เก้าแปด ล้านตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนจากระดับเดิมนะครับ เจ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านตำแหน่งในเดือนตุลาคม ตัวเลขสูงกว่าที่ตัวเลขคาดการณ์กันเอาไว้ของนักวิเคราะห์นะครับที่ระดับ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านตำแหน่งครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันดีกว่าครับนักลงทุนครับทางด้านของสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐ เปิดเผยว่าดัชนีภาคบริการของสหรัฐนั้นปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง ในเดือนธันวาคมจากระดับ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ในเดือนพฤศจิกายนและก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดสาม ครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในคืนที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศมาดีแล้วก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันครับ พอตัวเลขเศรษฐกิจประกาศออกมาแล้วยิวสิบปีปรับตัวสูงขึ้นก็เลยเป็นลบให้กับตลาดหุ้นรวมไปถึงราคาทองคำ สัญญาณนะครับที่มีการบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งได้ส่งผลให้เกิดการคาดการณ์เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในปีนี้ถูกเลื่อนออกไปครับ โดย Fed Watch ทู จากทาง ซี เอ บี Group นะครับซึ่งปกติแล้วเราจะใช้เว็บไซต์เว็บนี้ในการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะนี่ครับ Fed Watch ทู เราจะเอาไปใช้ดูความคาดหวังการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับ เมื่อเรามาดูในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นว่า ในเดือนมกราคมซึ่งก็คือเดือนนี้เลยครับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม ความน่าจะเป็นในการที่ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่เท่าเดิมนั้น จากก่อนที่ตัวเลขจะประกาศ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พอตัวเลขประกาศปุ๊บดีดขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งปกตินักลงทุนนั้นมั่นใจว่าเดือนนี้เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมนะ ตอนนี้มั่นใจยิ่งกว่าเดิมอีกครับว่าเฟดนั้นจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่เท่าเดิม และแบบนี้มันเป็นยังไงล่ะคุณครับ มันก็เป็นลบกับราคาทองคำลบกับสินทรัพย์เสี่ยงนั่นแหละครับ แต่ทีนี้เรามาดูการคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์กันนะครับ คุณบิลอดัมส์เขาบอกว่า บรรยากาศการซื้อขายในตลาดยังได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่ว่ามาตรการการเรียกเก็บภาษีนำเข้าของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งคือว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะส่งผลให้เงินเฟ้อปรับตัวขึ้นอีก โดยเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างแข็งแกร่ง และแรงกดดันด้านเงินเฟ้อครั้งใหม่ ที่เกิดจากมาตรการภาษีนำเข้านั้น อาจจะส่งผลให้เฟดเปลี่ยนใจ จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมทุกครั้ง เป็นการหยุดพักการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งปีเลยในปีนี้ โอ้โห ถ้ามันเป็นประเด็นแบบนี้จริงๆนะครับทุกท่านครับมันก็จะเป็นลบกับราคาทองคำตามพื้นฐานเลยนะเนี่ย แสดงว่าเรื่องนี้นี่ผมต้อง short note เอาไว้แล้วนะครับสำคัญนะ เดี๋ยวต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยเรื่องของนโยบายการเมือง ซึ่งมันจะไปกระทบต่อนโยบายการเงินได้ครับ ต่อมาครับเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันครับคุณผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้เป็นยังไง เห็นเหมือนว่าจะเริ่มฟื้นตัวกลับมาหน่อยๆแล้วนะครับ สัญญาน้ำมันดิบนั้นสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้ หกสิบเก้า เซนต์รับคาดการอุปทานน้ำมันตึงตัว ทางด้านของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกในวันอังคาร โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดนั้น จะยังอยู่ในภาวะตึงตัว เนื่องจากชาติตะวันตกมีแนวโน้มที่จะใช้มาตรการคว่ำบาตรน้ำมันอิหร่าน และก็รัสเซีย นอกจากนี้ราคาน้ำมันนั้นยังได้รับปัจจัยบวกจากความหวังที่ว่าอุปสงค์น้ำมันในจีนจะปรับตัวสูงขึ้นครับ คุณราซานฮิลานนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท Forex เขาได้กล่าวว่านักลงทุนคาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันในจีนนั้นจะปรับตัวสูงขึ้น อันเนื่องมาจากการเดินทางในช่วงวันหยุด และจากการที่รัฐบาลจีนให้คำมั่นว่าจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ทางด้านของนักลงทุนนะครับมองว่ามาตรการคว่ำบาตรที่ทำให้อุปทานน้ำมันอยู่ในภาวะตึงตัวนั้น ส่งผลให้ความต้องการน้ำมันจากตะวันออกกลางปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยนะครับจากการที่ซาอุดิอาระเบียปรับขึ้นราคาน้ำมันในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับลูกค้าในเอเชีย ซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน นอกจากนี้ยังมีการรายงานนะครับว่าบริษัทซานตงพอร์ตกรุ๊ปของจีนนั้นประกาศห้ามเรือขนส่งน้ำมันที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรเข้าเทียบท่าเรือในเครือข่ายของบริษัท ส่งผลให้เรือน้ำมันที่ถูกขึ้นบัญชีดำนั้นไม่สามารถขนส่งน้ำมันทางชายฝั่งตะวันออกของจีนได้ เรื่องนี้ก็ต้องจับตาดูครับ เพราะยิ่งปริมาณน้ำมันในตลาดโลกลดน้อยลงเพียงใด ราคาน้ำมันก็จะสามารถขึ้นได้สูงมากขึ้นเท่านั้น เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอาจจะไม่ใช่เรื่องยากของนักลงทุนฝั่งขา buy แล้วนะครับ เนื่องจากตัว pattern ตามเทคนิคก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อได้อยู่ ดังนั้นถ้านักลงทุนอยากจะเทรดน้ำมัน แนะนำเป็นการรอย่อและก็เทรดหน้า buy ต่อไปนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับคุณผู้ชมครับผมทองคำปิดบวกไป สิบแปด ดอลลาร์นะฮะรับข่าวแบงก์ชาติจีนรุกซื้อทองคำโอ้โหตัวนี้น่าสนใจเลยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ทองคำดีดขึ้นมาก่อนที่จะมาเจอแท่งขาวนี่เพราะอะไรแต่จริงๆแล้วบางทีสายเทคนิคเองเขาก็มองว่ามันก็เป็นการดีดตามเทคนิคธรรมดาแหละคุณเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นมาชนแนวต้านปุ๊บแล้วมันก็ร่วงเลยก็เป็นได้เหมือนกันครับทีนี้เรามาดูเหตุผลกันก่อนครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันก่อนเลยนะครับนั่นคือครับตอนนี้ยอดแชร์ของเราไม่ขึ้นเลย ทางด้านของสำนักข่าว InfoQuest นะครับรายงานบอกว่าสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารโดยได้รับปัจจัยหนุนจากรายงานที่ว่าธนาคารกลางจีนนั้นได้เข้าซื้อทองคำติดต่อกันเป็นเดือนที่สองแล้วนะครับอย่างไรก็ดีฮะการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรส่งผลให้ราคาทองคำนั้นลดช่วงบวกปรับตัวลงมาแบบนี้แหละครับ ธนาคารกลางจีนนั้นได้เข้าซื้อทองคำเป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วส่งผลให้จีนนั้นมีปริมาณทองคำสำรองเพิ่มขึ้นแตะ เจ็ดสิบสามจุดสองเก้า ล้านออนซ์ในเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาครับจากระดับ เจ็ดสิบสองจุดเก้าหก ล้านออนซ์ในเดือนพฤศจิกายน ทางด้านของ พี บี โอ ซี หรือว่าธนาคารกลางของประเทศจีนนั้นเริ่มกลับมาซื้อทองคำเข้าทุนสำรองอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนหลังจากที่หยุดพักไปเป็นเวลาหกเดือนครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็เลยสร้างแรงลบให้กับราคาทองคำของเรานั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวทั้งหมดฮะที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังคือตกลงยังไงคุณข่าวนี่ตกลงมันมีเรื่องดีของทองบ้างไหมข่าวธนาคารกลางจีนสะสมทองคำตัวนี้เป็นข่าวใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าตัวของเมื่อคืนนี้อีกนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาดูแนวรับแนวต้านตามหลักเทคนิคกันแล้วว่าถ้าไม่หลุดแนวตรงนั้นแนวตรงนี้ทองคำจะยังมีโอกาสในการฟื้นตัวได้อยู่ไม่น่ากลัวนะครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดครับคุณผู้ชมขอบคุณครับ